ชีวิตในช่วงวัยเรียนนะ ไม่รู้ใครเป็นมั่ง ดู ขี้คร้านไปโรงเรียนนะ โดยเฉพาะหัวเช้าๆ ตื่นขึ้นมา นอนอยู่ใต้เตียงเลย ตรงนี้แม่มายืนท่าแลนะ แม่ปลุกนะ เอ้า ลูก กำลังนอนอยู่อีกเหรอ ตื่น ไปโรงเรียนได้แล้ว กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย มันสายแล้วนะ ลูกหยบอยู่ใต้เตียงเลย ได้ยินเสียงแม่แหลงอะนะ โธ่แม่ ผมโตแล้วนะ ไม่ไปแม่ แม่ก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียน เฮ้ย ไอ้ลูกคนนี้นี่ ไหนเอ็งลองบอกเหตุผลมาสิ ทำไมเอ็งถึงไม่อยากไปโรงเรียน ฮะ ลูกยังหยบอยู่ใต้เตียงเลย บอกเหตุผลแม่ไปสองข้อนะ ข้อแรกเลยแม่ เด็กนักเรียนทุกคนเกลียดผม และข้อที่สองแม่ สำคัญมากเลย ครูทุกคนก็เกลียดผม โธ่ ไอ้ลูกเวร เอ็งคิดไปเองหรือเปล่า ไม่ได้คิดไปเองหรอกแม่ แล้วแม่ล่ะ มีเหตุผลอะไรอะครับ ทำไมถึงอยากให้ผมไปโรงเรียนนัก อ๋อ เหตุผลข้อเดียวเลยลูก มึงเป็น ผอ. โรงเรียน ไอ้ลูกทึม รีบลุกขึ้นมาแต่งตัว ไปทำงาน ไป ที่โรงเรียนไอ้หัวครกยึกยักวิทยาคมอะนะ ผอ. ก็มาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้หัวเช้าๆ อัน รอบโรงเรียน ต้นไม้ร่มรื่นเนี่ยนะ มีกิจกรรมหน้าเสาธง เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา เด็กๆ ก็เข้าแถวหน้าธงชาติตรงนั้นเลยนะ ตัวแทนเด็กชาย ตัวแทนเด็กหญิง ก็มาเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ก็ร้องเพลงเคารพธงชาติอะนะ ด้านหน้าธงชาติ ด้านหน้าแถวก็จะเป็นคุณครูทั้งหลาย ถึงตัวแทนคุณครูก็จะผลัดเวรกันมาให้โอวาทนักเรียน วันนี้ถึงคิว ผอ. นะ หลังจากเคารพธงชาติ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย ก็เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ทวีมีชัยชโย จบเรียบร้อย ตัวแทนนักเรียนชาย ตัวแทนนักเรียนหญิง หลบไปเข้าแถวที่เดิม ผอ. จับไมค์ขึ้น หันไปแลท้ายแถว พรึบ เด็กคนหนึ่งมาสาย เห็นชัดเจนเลย ผอ. ประกาศออกไมค์ทันที หยิบไมโครโฟนขึ้น เอ้า เด็กชายบุญถือ ทำไมเธอถึงมาโรงเรียนสาย ฮึ คนอื่นก็เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาเรียบร้อยแล้ว แต่เธอเพิ่งมา มานี่สิลูก มาหน้าแถว มาชี้แจงให้ครูฟังสิ ทำไม เด็กชายบุญถือหันไปเห็น ได้ยินพันนั้นตกใจ แฮะ ก็แค่เดินหน้าคอตกขึ้นมา หน้าหัวแถว เอาไมโครโฟนอธิบาย ผอ. ฟัง ก็ครูครับ พ่อกับแม่ผมทะเลาะกันครับ โอ้ น่าสงสารจริงๆ นะลูกนะ เอาอย่างนี้สิลูก เวลาพ่อกับแม่เธอทะเลาะกัน เธอไม่ต้องสนใจนะ แล้วก็ปกติรถโรงเรียนไปรับเธอถึงหน้าบ้านใช่ไหม เธอสวัสดีพ่อกับแม่ แล้วก็ขึ้นรถโรงเรียนมาเลยลูก ไม่ต้องสนใจเรื่องของผู้ใหญ่นะลูกนะ ทีหลังรีบมาให้เร็วนะลูกนะ มาไม่ได้ครับ ผอ.
เด็กก็ชี้แจงให้ ผอ. ฟังว่าทำไมมาไม่ได้ พ่อกับแม่ทะเลาะกัน แล้วคว้ารองเท้าผมไปคนละข้าง พ่อถือข้างซ้าย แม่ถือข้างขวา แย่งกันครับ โอ้โห หั้นเลยทีนี้ ปัญหาถูกมา มั่วซั่วมา เนี่ย พ่อแม่ทะเลาะกัน ลูกเดือดร้อนทีนี้ ก็คว้าเกือกของลูก ซ้ายคนหนึ่ง ขวาคนหนึ่ง นั่นแหละ ทีหลังเนี่ยเรานะ เวลามีปากเสียงกัน พยายามระงีบนะ อย่าทะเลาะกัน โดนเดือดร้อนถึงลูกหลาวได้กันนี่นะ ช่วงเวลาใกล้เที่ยงก่อนที่จะพักเที่ยงนะ ซึ่งตอนนี้ ผอ. กำลังตรวจงานของเด็กๆ ดู ผอ. คิดเสมอว่า เด็กๆ ก็เกลียด ผอ. นะ คุณครูทั้งหลายก็เกลียด ผอ. พยายามทำงานเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นใช่ไหม อ้าว ไหนคนต่อไป ส่งมาที่ลูก ใช้ได้ ใช้ได้ เอาไป คนต่อไปสิลูก เด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาแค่ๆ ผอ. ตึงยื่นดาษแผ่นหนึ่งให้ ผอ. แลต่อหน้าปะเนี่ยนะ ทำแบบมือสั่นน้อยๆ นะ แบบยืนแบบกลัวๆ นะ กลัวอะไรลูก มา เอามาดูสิ ฮึ ภาษาไทยได้ 10 เต็ม 100 สังคมศึกษาได้ 15 เต็ม 100 หนักเลย คณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์นะลูกนะ ได้ 2 เต็ม 100 อื้อหือ ทำไมเธอถึงไม่ตั้งใจเรียน ครูมาลีวัลย์สะกิดอยู่ข้างๆ ผอ. คะ ผอ. คะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ กำลังสั่งสอนเด็กอยู่ แป๊บหนึ่ง เอาไว้ก่อน ทีหลังนะลูกนะ เธอต้องตั้งใจเรียน ครูมาลีวัลย์สะกิดละ ผอ. คะ ผอ. คะ อะไรกัน ครูมาลีวัลย์ เห็นไหม เด็กมันไม่ตั้งใจเรียน ผมกำลังสั่งสอนเด็ก ผอ. คะ อันนี้เป็นกระดาษใบเกรดของ ผอ. สมัยก่อนค่ะ มันตกอยู่ข้างโต๊ะ แล้วเด็กเอามาให้ค่ะ แล้ว ผอ. ก็ไม่รู้เก็บไว้ทำไม ฮึ โอ้โห
ไอ้หัวครก